สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมอยู่ทางบ้านนะฮะตอนนี้เราถ่ายเป็นคลิปวิดีโอลงทาง YouTube ให้คุณลูกค้าได้เห็นว่าจุดจับรางวัลของเรามีสินค้าอะไรน่าสนใจกันไหม เรียกว่าสินค้าก็ไม่ถูกนะคุณลูกค้าเรียกว่าของสมนาคุณดีกว่าเนาะเป็นรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ให้คุณลูกค้า ได้จับลุ้นรางวัลกันสำหรับท่านที่ซื้อครบ 1,000 บาทขึ้นไปนำใบเสร็จอย่าทิ้งนะคุณลูกค้านะนำใบเสร็จมา อะไรนะนำใบเสร็จมาที่จุดจับรางวัลกันตรงนี้นะคุณลูกค้านะครับนะเดี๋ยวจะให้ไปดูวิธีการจับรางวัลกันจับกันยังไงนะครับซื้อสินค้าครบ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับสักครู่เดี๋ยวพาไปดูนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปดูการจับรางวัลกันนะครับนะมาดูสินค้าที่เป็นรางวัลก่อนนะครับนี่เป็นรางวัลใหญ่รางวัลเล็กรางวัลใหญ่นี่พัดลมเลยนะคุณลูกค้ามีพัดลมมีตุ๊กตาโอ้โห นะมีโอ้โหหม้อหุงข้าวอยู่ดูใกล้ๆก็ได้อันนี้คือรางวัลใหญ่นะคุณลูกค้าเป็นรางวัลใหญ่ที่เราสมนาคุณให้แก่คุณลูกค้าที่มาจับจ่ายใช้สอยที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับนะซื้อครบ 1,000 บาทใบเสร็จอย่าทิ้งนะครับนำใบเสร็จมาลุ้นรางวัลกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอดูคุณลูกค้าว่ามาถึงตรงนี้แล้วจะพาไปดูวิธีการจับรางวัลนะฮะจับรางวัลกันยังไงคุณลูกค้าไปดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูรางวัลกันก่อนนะดูรางวัลกันก่อนนะตรงนี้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  โอ้โหคนภาคก็ดีใจไปด้วยนะรางวัลเยอะเหลือเกินนะครับโอ้โหที่นอนก็มีครบหมดเลยฮะกระเป๋ามาเวลหมวกแก๊ปโบวี่นะฮะโอ้โห นะของเล่นคุณน้องคุณหนูเยอะแยะมากมายคุณลูกค้านะฮะนี่คือรางวัลที่จะให้คุณลูกค้าจับกันในช่วงนี้นะครับมีเวลา9วันด้วยกันนะฮะตั้งแต่วันที่25เป็นต้นมาแล้วนะฮะจะไปสิ้นสุดการจับรางวัลในวันที่3ตุลาคมทั้งหมด9วันด้วยกันนะครับอันนี้คืออุปกรณ์การจับนะคุณลูกค้า นี่ คุณลูกค้าเสร็จ คุณลูกค้ามาเสร็จเห็นไหมโอ้โห เนี่ยคนจะได้รางวัลใหญ่นะฮะเชิญจับรางวัลตรงนี้นะครับยื่นใบเสร็จเลยนะครับยื่นใบเสร็จเลยน้องยื่นใบเสร็จแล้วนะครับนี่คุณลูกค้ายื่นใบเสร็จปุ๊บนะครับน้องก็จะเขียน ลงในนี้ปุ๊บแล้วก็คุณลูกค้าก็จับเลยนะฮะเดี๋ยวผม คุณลูกค้าจับมา คุณลูกค้าคนนี้ได้กี่ลูกจ๊ะ ได้กี่ลูกฮะ ได้ลูกเดียวน้องหนูอันนี้คือจับเขาเรียกว่าจับไข่นะคุณลูกค้า จะแกะเองหรือให้พี่แกะให้ก็ได้จ้ะ เอาได้อะไรเอ่ยได้อะไรเอ่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอาได้อะไรจ้าได้อะไร
500 บาทขึ้นไป
ได้รับรางวัลสมนาคุณนะจ๊ะฝั่งนี้เลยคุณลูกค้าเลือกเลยจ้ะเลือกเลยเลือกเลย เอาเลือกนิดนึง นี่คุณลูกค้าอยากได้อะไรนี่ทั้งครูถังกะละมังหม้อโอ้โหดีใจอะไรหนูดีใจอะไรจะ เอาของขวัญก็ได้นะของขวัญคุณหนูก็ได้ อยากได้อันนี้ใช่ไหม อันล่างไม่เอาเหรออันล่างที่สวยก็มีนั่นน่ะของเล่นน่ะของเล่นน่ะ ตัวเดียวกันใช่ไหม หนูจะแกะเลยก็ได้ไม่ว่านะหนูจะแกะเลยก็ได้นี่คือวิธีการจับรางวัลนะคุณลูกค้านี่ก็มาลงใบเสร็จใบเสร็จสามารถรวมกันได้คุณลูกค้าใบเสร็จใบหนึ่ง500ใบหนึ่ง500ก็รวมกันเป็น 1,000 บาทได้เลยนะจ๊ะได้เลยพี่บอยถ่ายรูปยางนู่นถ่ายรูปยาง เดี๋ยวก็ถ่ายรูปหน่อยจ้าน้องสาขออนุญาตคุณลูกค้าถ่ายรูปนิดนึงยิ้มให้น้องหนูเขายิ้มว่าได้ของรางวัลปุ๊บยิ้มมีความสุขนะจ๊ะ เนี่ยจุดจับรางวัลจะอยู่ตรงนี้นะครับก็คุณลูกค้าที่มาแล้วเดี๋ยวดูอีกเจ้าหนึ่งก่อนนะครับว่าจะได้อะไรนะครับลองจับดูนะครับได้กี่ใบจ้าได้กี่ใบ
อันนี้ ใบเดียว
ได้ใบเดียว โอเคนะฮะนี่วิธีจับรางวัลอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ห้าง Taweekit Supercenter ช่วงนี้จัดรายการพิเศษนะครับซื้อครบ 1,000 บาทมารุ้นรางวัลกันนำใบเสร็จนะครับมารุ้นรางวัลกันที่บริเวณ อะไรนะ กรอบรูป เป็นยังไงจ๊ะกรอบรูป คุณลูกค้ามาเลือกก็ได้กรอบรูปเป็นยังไงกรอบรูปกรอบรูปกรอบรูป คุณลูกค้าเลือกสีเลยก็ได้จ้ะ วันนี้คุณลูกค้าได้กรอบรูป ได้กรอบรูปคุณลูกค้าได้กรอบรูปนะจ๊ะโอเคนะครับก็จัดรายการตั้งแต่วันที่ 25 เป็นต้นมาแล้วนะฮะจะไปสิ้นสุดรายการวันที่ 3 ตุลาคม 2564 นะครับรวมทั้งหมด 9 วันด้วยกันนะครับคุณลูกค้านะครับ เป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้ดูวิธีการจับรางวัลกันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาที่โปรโมชั่นใหม่มาในเลื่อนตรงนี้นะครับมีคุณลูกค้ามาเยอะแยะมากมายเลยคุณลูกค้าอย่าลืมนะครับซื้อครบ 1,000 บาทขึ้นไปตั้งแต่วันที่ 25 คือเมื่อวานเนาะวันที่ 25 นะฮะวันนี้เราวันที่ 26 นะที่เราถ่ายวิดีโออยู่นี่วันที่ 26 ก็ตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 3 ตุลาคม 9 วันเท่านั้นคุณลูกค้า 9 วันเท่านั้นนี่ผมทำถูกด้วยนะ 9 วันเท่านั้นนะ 9 วันเท่านั้นมีรางวัลใหญ่ที่คุณลูกค้าได้เห็นไปเมื่อกี้อีกเยอะแยะมากมายเลยแล้วอย่าลืมมาเจอกันที่นี่บริเวณนี้นะครับกับห้าง Taweekit Supercenter กับการฉลองครบรอบ 47 ปีทวีกิจกรุ๊ปนะครับนะครับนะครับและนะครับผมโอเคสวัสดีครับ